ไปสนใจไอ้คนที่ว่าเรา เพราะไอ้คนที่ว่าเราเวลาเราไม่มีกินเขาก็ไม่เคยมาให้อะไรเรากิน ฉะนั้นอย่าเสียน้ำตาคนที่ฆ่ารอยยิ้มของเราครับ
เรื่องที่มันเคยเกิดขึ้น แปลว่ามันได้ผ่านไปแล้ว ไม่ว่าจะเจ็บปวดขนาดไหน ไม่ว่าจะคิดถึงจับใจ ไม่ว่าจะรู้สึกพ่ายแพ้ หรือรู้สึกไอ้เหี้ยเจ็บแค้นขนาดไหน ไปข้างหน้า ไปต่อ มีชีวิตของเราเองให้ได้
เรามีคนเดียวบนโลกอะต่อให้เกิดอะไรขึ้นก็ตาม ไม่ว่าจะกับใครในชีวิต แต่คนเดียวและคนสุดท้ายที่ยังอยู่กับเราก็คือตัวเราเอง ไม่ใช่ว่ารอบข้างไม่สำคัญนะคะ แต่แค่มองในความเป็นจริงแล้วอะเฮ้ยคนที่ยังอยู่กับเราเสมอก็คือตัวเรานี่หว่า เพราะฉะนั้นดูแลคนคนนี้ให้ดีที่สุด
บางคนคุยกับเราอ่ะก็เพราะว่าเขาสบายใจอะครับ มันไม่ได้แปลว่าเขาจะเลือกเราเป็นแฟนสักหน่อย เพราะฉะนั้นอย่าคาดหวัง เผื่อใจเอาไว้บ้างนะครับ
ต้องเผื่อใจเอาไว้บ้าง การที่เรามอบความรักให้ใครเนี่ย ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องรักเราตอบนะ มันอาจจะเกิดจากความเคยชินที่เขาเคยมีเราอยู่ใกล้ชิดก็ได้ เขาอาจจะไม่อยากให้เราหายไปไหนอะแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาต้องรักเรากลับ ถามเขาไปสิ ถามเขาไปตรง
หนูอยากกินกาแฟเพราะว่าหนูจะได้ตาสว่างว่าเขาไม่ได้รักสักทีอะ
เธอมาหาผมด้วยความเหงา แล้วเธอก็ไปหาเขาด้วยความรักอ่ะ
ตอนเด็กๆ แม่ซื้อเสื้อผ้าที่ดีที่สุดให้เราครับ โดยแม่ใส่ชุดเก่าตลอด โตขึ้นเราสรรหาเสื้อผ้าที่ดีที่สุด แต่ไม่เคยซื้อไปฝากแม่ ตอนเด็กๆ แม่พาไปทุกที่ที่เราอยากไป แต่ตอนโตขึ้นเราไปทุกที่ที่เราอยากไป แต่ไม่ได้ไปกับแม่ มันน่าแปลกใจนะครับ คนส่วนใหญ่เวลามีความสุขคิดถึงคนอื่น แต่เวลาทุกข์หรือใกล้ตายคนส่วนใหญ่คิดถึงแม่ครับ อย่าให้แม่
พอถึงจุดหนึ่งฉันก็เลยต้องตัดสินใจปล่อยเขาไปอย่างถาวรเพราะไม่อยากให้เขาต้องมาฝืนคุยกับบทสนทนาฝืดๆนั่นและความรู้สึกฉันเองมันก็เริ่มที่จะบั่นทอนลงไปเรื่อยๆอย่างบอกไม่ถูกเลย
มีคนพูดกันว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่เราได้พบได้เจอคนที่มีใจให้กับเราเนี่ยยังไงมันย่อมดีกว่าคนที่ไม่มีใจเสมอ
คุณผู้ชมเคยได้ยินคำว่าทฤษฎี 21 วันไหมฮะเขาว่ากันว่าการที่ใครคนหนึ่งจะตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วปรากฏว่าทำสิ่งสิ่งนั้นได้เกิน 21 วันเป็นต้นไปสิ่ง
คนเดินทางมารอบโลกอ่ะสุดท้ายแม่งยังมาเดินสะดุดบันไดบ้านตัวเองเลย สิ่งหนึ่งที่แบบหลายๆ คนมักจะเข้าใจผิดกันคือ perfect life คือ happy life จริงๆ happy life มันไม่ใช่ perfect life มันคนละอันกันเลย ความแปรปรวนคือมนุษย์อยู่แล้ว
ถ้าหนูทนรองเท้าคู่นั้นไม่ได้ รองเท้าคู่ที่ทำให้หนูเจ็บ ไม่ว่าหนูจะรักรองเท้าคู่นั้นแค่ไหน มันจะไม่มีค่ากับหนูอีกต่อไป
สรุปมึงกับเขานี่เป็นอะไรกันวะ
กูก็เป็นเหมือน power bank อะมึง
คอยเติมพลังให้เขาเหรอ
แค่สำรองวะ
กูรู้ข้างในมึงเจ็บมาก ร้องไห้ออกมาแต่เพื่อน กูจะร้องเป็นเพื่อนมึงเอง กูจะร้องเป็นเพื่อนมึง ร้องออกมาสิเพื่อน
ถามอะไรหน่อยดิ เราดีพอที่จะไม่ให้แกไปคุยกับคนอื่นได้หรือยังอะ
บนโลกใบนี้ไม่ได้มีใครเข้าใจเราทั้งหมดค่ะ บางทีสิ่งที่เป็นเหตุผลสมเหตุสมผลสำหรับเราอาจจะไม่ได้สมเหตุสมผลสำหรับเขา ในการใช้ชีวิตเรามีทั้งผิดหวังบ้างหรือว่าจะสมหวัง
ไม่มีเงินอะไม่มีใครอยากรู้จัก ไม่มีผลประโยชน์ ไม่มีใครอยากเข้าหาหรอกและไม่แปลกเลย ที่หลาย ๆ คนเลือกที่จะอยู่เงียบๆคนเดียว และเหลือพื้นที่ให้แค่คนที่สนิทจริง ๆ ไม่กี่คน มากคน มากความ